ถ่ายงานหลายรูปแบบเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาพร้อมกับน้องป๊อปนะครับ เป็นผู้ช่วยและเป็นช่างภาพเหมือนกัน
ครับผม
ครับวันนี้เนี่ยคือเวลาเราจริงๆ ผมเตรียมเนื้อหามาแบบชั่วโมง2ชั่วโมง คือพูดได้นานมาก แต่ว่าเวลาเราอาจจะจำกัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเตรียม trick เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่มาในงานนี้แล้วแบบเฮ้ย ยังถ่ายภาพคอสเพลย์ไม่เป็นเลย อยากจะหา trick เล็กๆน้อยๆเอาไปถ่ายน้องๆ layer อยู่ข้างหน้าก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ
ใช่ครับโอเค
ถามก่อนเดี๋ยวนี้มีใครแบบเคยไม่เคยถ่ายภาพคอสเพลย์ไหม มีไหม ไม่เคย <laughs> ไม่น่าจะใช่คนนี้ <laughs> คนนี้น่าจะถ่ายบ่อยนะครับ ต้องบอกว่าคือจริงๆก็ต้องบอกว่าคอสเพลย์เนี่ยมันเป็นการถ่าย portrait นั่นแหละ มันคือการถ่ายรูป portrait แต่มันเป็น portrait อีกสายงานหนึ่งอีกแขนงหนึ่งที่มันเป็นเล่า story แล้วก็เล่า character ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยถ่ายเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมก็ดูการ์ตูนนะดูอนิเมะเล่นเกม ดูหนังใช่ไหมครับ เราก็อิน พอเราอินปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากถ่ายมากขึ้น เราเข้าใจว่าตัวละครเราเป็นไง เพราะบางครั้งบางคนอย่างป๊อปเนี่ยถ้าป๊อปไม่เคยดูการ์ตูน หรือไม่เคยเล่นเกมไงบางครั้งเรามาถ่ายสมมติน้องๆที่แต่งตัวมาอย่างเงี้ยเราเข้าไปถ่ายเราก็จะไม่รู้ว่า character เขาเป็นยังไงถูกไหมครับอันดับแรกของคนที่อยากจะเริ่มถ่ายต้องศึกษาก่อนว่า ตัวบุคคลหรือ character ของตัวการ์ตูนนั้นน่ะ มันมีลักษณะเป็นยังไงใช่ไหมมีบุคลิกท่าทางมันหน้ามันจะนิ่งๆไหมหรือมันควรจะยิ้ม สมมติตัวละครมันหน้านิ่งเราไปให้เขายิ้ม <laughs> ก็จะดูแปลกๆเออเดี๋ยวเราผมเปิดรูปให้ดูดีกว่านะครับ
มันก็จะแปลก
รูปแรกเดี๋ยวนะ
กดติดไหม
อ่ะโอเค รูปแรกมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้นะครับเป็น layer ชื่อเทมนะครับน้องเทมก็โชคดีว่างานนี้ได้น้องเทมมาเป็นแบบนะครับถือว่าโชคดีนะเทมก็เป็นคนที่เป็นคอสเพลย์เก่งคนหนึ่งนั้นหลายคนน่าจะรู้จักใช่ไหม
มีเสียงกรี๊ดขึ้นมา
มีข้างหน้ามีกีมาแล้วโอเครู้จักใช่ใช่น้องเทมเก่งมากครับก็ อันนี้คอสเพลย์เป็นตัวเขาเรียกเป็น Cloud Strife เนาะเป็นจากซีรีส์เกม RPG Final Fantasy ภาค7เนาะซึ่งตอนนี้กระแสก็กลับมาแล้วมีเกมเอามาทำรีเมคใหม่นะครับอย่างภาพชุดนี้ผมใช้กล้อง Nikon 46 เนาะแล้วก็ใช้เลนส์24-70 เป็นหลัก ถามว่าบางคนเมื่อกี้มีนักเรียนถามนักเรียนที่ถามด้วยกันคุยบอกว่าปกติผมใช้เลนส์ช่วงไหนในการถ่ายให้ป๊อปให้ป๊อปเดาปกติใช้ช่วงไหนในการถ่าย
อืมคิดว่าน่าจะเป็น24-70ไหม
24-70 เป็นระยะเขาเรียกเป็นระยะ normal ที่
ครับ
ใช้งานได้ครอบคลุมใช่ไหมครับใช่อันนี้เป็น 24-10 นะครับตัว F4 ตัวเล็กเลยตัวธรรมดาเป็นเรียกว่าเป็นเลนส์ kit เลยนะครับถ่ายมาเดี๋ยวลองดูอันนี้เราไปถ่ายกัน เมื่อกี้เราพูดถึงตัวละครแล้วใช่ไหม พูดถึงเลนส์แล้วต้องบอกว่าต่อไปอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะคิดก็คือเรื่องของ location เวลาเราไปถ่าย บางครั้งเนี่ยเวลาเราไปถ่าย location ไหนเราก็จะต้องดูว่าตัวละครที่เราจะถ่ายมันเป็นตัวอะไรถูกไหมครับ อย่างตัวนี้อันนี้ผมก็จินตนาการไปบางครั้งเราจะมีภาพเขาเรียกเป็น copy scene ก็ได้หรือเป็นฉากฉากหนึ่งที่มันอยู่ในการ์ตูนเรื่องนั้นก็ได้หรือในเกมเกมนั้นอันนี้เราจะจินตนาการง่ายๆว่าเฮ้ยตัวละครนี้มันออกไปเก็บเลเวลอยู่นอกเมืองไปตี monster นอกเมืองอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็เลยหา location ที่มันเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆเห็นสังเกตไหมว่า location เราก็จะใช้เป็นไง แบ่งเป็นท้องฟ้า 50% เป็นต้นไม้ประมาณทั้งไหมแยกพื้นหญ้าสักประมาณ 50%
ป๊อปอยากจะขอย้อนไปนิดนึงก่อนที่พี่ไปจะออกไปถ่ายอ่ะพี่ไปมีลำดับการเตรียมตัวยังไงวิธีการคิดอย่างเช่น
ครับ
การเตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคแน่นอนอันนี้ใช้กล้องเป็น mirrorless เนาะแล้วก็เลนส์ก็ตอนนั้นผมใช้เลนส์อยู่2ตัวจะมี 24-70 เนาะแล้วก็ 35 1.8 เดี๋ยวจะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นตอนกลางคืน จะให้ดูนั้นอีกทีแล้วก็มีใช้ไฟแฟลชด้วยนะครับแล้วก็บางซีนก็ใช้แสงธรรมชาติผสมแต่ถ้าใครที่ยังเพิ่งเริ่มถ่ายภาพนะครับแล้วก็ยังไม่ถนัดเรื่องการใช้อุปกรณ์แฟลชบางซีนก็ใช้แสงธรรมชาติถ่ายได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูรูปต่อไป ปึ๊บ
นะฮะ หรือว่าพี่ไปมาอยู่ฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมย้ายมาฝั่งนี้
โอเค
<laughs> ผมไม่ติดโอเค อีกรูปหนึ่งเมื่อกี้รูปเมื่อกี้สังเกตไหมครับว่ามันเป็นไง ฉากหลังเป็นไงครับเป็นท้องฟ้าบวกกับทุ่งหญ้าพอมาเป็นรูปนี้เป็นไงครับ ท้องฟ้าเป็นไงเต็มมากขึ้นอย่าป๊อปลองยกมือถ่ายรูปให้พี่หน่อยปกติป๊อปยกประมาณไหนระดับประมาณไหน อย่างนี้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าจะถ่ายรูปประมาณนี้ป๊อปลองย่อลงสมมติแบบอยู่ตรงนี้สมมติตัว layer นี้ตรงนี้ก็ได้ป๊อปหันมาทางเวที แล้วป๊อปเสยกล้องมากขึ้นเป็นไงครับจากเมื่อกี้ที่เราเห็นทุ่งหญ้าเมื่อกี้ เป็นไงมีครึ่งครึ่งตรงนี้ใครเห็นท้องฟ้าเต็มๆแล้วแบบก็จะดูเด่นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งง่ายๆตัวแบบยืนที่เดิม นะครับตัวแบบยืนที่เดิมเลยแค่เราย่อลงแค่นั้นเองนะครับ
ซึ่งบางครั้งสถานการณ์ที่มันฉากหลังมันรกเนี้ยเราใช้วิธีนี้แก้ปัญหาได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันครับคือจริงๆอย่างรูปเนี้ยบางคนอาจจะผมตัวผมก็ไม่ชอบเพราะว่าพื้นหญ้าด้านล่างมันลงไปนิดนึงยิบยับยิบยับหรือเลนมันคมไปก็ไม่รู้มันถ่ายมาแล้วมันเห็นแบบรายละเอียดชัดหมดเลยกลายเป็นว่าอย่างเมื่อกี้ก็อาจบางคนอาจจะชอบเหมือนกันก็ได้อย่างถ้ารูปเนี้ยอยากให้หญ้ามันดูเบลอๆนิดนึงเราใช้พวกเลนส์ fix ก็ได้35 1.8 50 1.8 ก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้มันเบลอๆมากขึ้นหน่อย เดี๋ยวดูรูปต่อไปนะครับ รูปนี้ สังเกตอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
มันดูภาพมันดูมืดลง
ดูมืดขึ้นใช่ไหมแต่คือถ้า
ใช่
มันเป็นเทคนิคในการถ่ายภาพก็คือเราจะวัดแสงฉากหลังให้มัน under เนาะอันนี้มันจะ advance ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ เราวัดแสงให้มัน under แล้วเราก็เติมแฟลชเข้าไปนั่นเองก็คือทำให้ฉากที่มันอยู่ด้านล่างนี่มันดูมืดๆไอ้ดูรกๆเนี่ยให้มันมืดไปนะครับ เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวป๊อปลองดูรูปนี้นะเดี๋ยวทุกคนดูรูปนี้ไว้แล้วเดี๋ยวลองดูอีกรูปหนึ่งว่ามันมีอะไรแตกต่างกัน รูปไม่เปลี่ยน <laughs> รูปไม่เปลี่ยน ปรากฏในความโอเค เป็นไงครับเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ
มันคือรูปเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือรูปเดียว
แต่ทำไม
แต่อะไรมันเปลี่ยน อยากให้ดูอีกรอบหนึ่ง อย่างรูปเนี้ยเห็นไหมว่าตัว layer เขาถือดาบเป็นไง เหมือนถือปกติใช่ไหมครับเหมือนถือปกติไม่ได้ดูแบบว่ากำลังเหวี่ยงกำลังฟันดาบอะไรพอเปลี่ยนอีกรูปหนึ่งปุ๊บ แค่เรา rotate กล้องนะแค่เอียงกล้องนิดนึงมันทำไงครับบ๊อบดูแล้วบ๊อบรู้สึกไง
มันให้อารมณ์เหมือนแบบกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
มุมันดูมี movement มากขึ้นใช่ใช่คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเวลาผมถ่ายภาพเนี่ย ไม่ค่อยชอบเอียงกล้องก็จะชอบถ่ายอะไรตรงๆชอบอะไรตรงๆแล้วบางครั้งงานหลายๆอย่างมันเวลามันเป็น commercial มากมันจะไม่ค่อยถ่ายเอียงๆกันแต่พอเรามาถ่ายภาพคอสเพลย์เนี่ยทุกอย่างมันจะดูเปลี่ยนไป คือ
มันไม่มีถูกมีผิดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่มีถูกไม่ผิดคือถ่ายตรงๆก็ได้แบบเมื่อกี้ได้ก็สวยได้เหมือนกันถ่ายเอียงๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วเราค่อยมา
นะครับ
crop ทีหลังก็ได้
ใช่ใช่อย่างรูปเนี้ยผมถ่ายไป อันนี้ก่อน แล้วก็พอมาทำรูปแต่งรูปที่บ้านแล้วพอลอง crop ดูแล้วมันเป็นยังไงเปลี่ยนโทนเขาเรียกอะไรพอมา rotate ดู เป็นอย่างนี้
มันให้อารมณ์ภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น
ใช่ใช่คือแล้วอีกเหตุผลหนึ่งคือเวลา คนเขาชอบเอียงกล้องมันมีที่มาอยู่เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราไปอ่านพวกการ์ตูนอนิเมะหรือดูหนังเนี่ยคือตัวนักวาดเองอ่ะเขาจะมี composition หรือมีการเล่น perspective กับพวกตัวเอกในภาพหรือพวกตัวโกงตัวร้ายเวลามันจะปล่อยพลังอะไรเงี้ยมันจะมีการลู่ของ perspective เกิดขึ้นอย่างภาพลักษณะเนี้ยเราก็เกิดการเป็น copy scene ขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายแล้วก็จัด compose ตามคล้ายๆกัน อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการ crop ภาพ เวลาถ่ายรูปอ่ะป๊อป crop ภาพไหม
บางทีเรา ไม่กล้าเรียกว่าไม่กล้าขอบดีกว่าขอบแบบไหนมันถึงจะ
ไม่
สวย
ด้วยความที่ว่าเราไม่กล้า crop คือเรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปตัดนั่นตัดนี่ใช่ไหม
หัวขาดคิ้วขาดอะไรเงี้ย
หัวขาดคิ้วขาดคือต้องบอกว่าเวลาส่วนใหญ่เวลาช่างภาพเวลาถ่ายรูปใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดก็คือจะไม่กล้า crop รูป crop อะไรเดี๋ยวกลัวจะไปมี trick เล็กๆน้อยๆเวลาเราจะ crop รูปพยายามเลี่ยงช่วงข้อต่อ ข้อศอก ตรงนี้ข้อมือข้อศอก หัวไหล่ตรงช่วงเนี้ย อะไรที่มันเป็นข้อต่อตามร่างกายเนี่ยพยายามเลี่ยง คอด้วย <laughs> คอด้วย
มันจะดูเหมือนมือขาด
ใช่ใช่ใช่มันจะดูขาดทีเนี้ยจะถามว่าบางคน
แขนขาด
crop บางรูปผมก็มีนะ crop แบบตาไปเลยเห็นแต่ปากอย่างเดียวได้ไหม
ได้ป๊อปคิดว่าได้
บางตัวละครมันก็เขาเรียกว่าอะไรเวลาเราต้องบอกว่าเวลาเราถ่ายรูปสักเซตหนึ่งเราไม่ได้ถ่ายเราอาจจะไม่ได้โพสรูปเดียวลงไปถูกไหมครับเราอาจจะลงเป็น photo set อาจจะลง3รูป5รูป7รูป11รูปถูกไหมเวลาเราลงไปเนี่ยบางรูปอาจจะมีแบบเป็นมุม close up หน่อยสัก2รูปกว้างๆอีกสัก3รูป ครึ่งตัวอีกสัก 3-4 รูปเวลาเราลงไปมันก็จะดูเป็นภาพเป็นอัลบั้มเสร็จ นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ขอบภาพให้มันดูแน่นขึ้นคือดาบเนี่ยมันยาวมาก <laughs> น่าจะประมาณ สักเกือบ2 เมตรได้นะเกือบ2 เมตรได้แล้วก็น่าจะมีน้ำหนักผมลองมาถือดูแล้ว คือเทมเขาแข็งแรงอยู่แล้วถือได้สบายอย่างรูปนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เวลาเราขอบภาพ แล้วมันทำให้เกิด Impact ในภาพอย่างป๊อปดูปุ๊บรูปนี้ขอบแล้วรู้สึกไงบ้างครับเราเห็นอะไรในภาพมากขึ้น
มันเห็นสีหน้าแววตาของแบบชัดเจนมากขึ้นครับ
โอเคต่อนะครับ อย่างรูปนี้เห็นเมื่อกี้ป๊อปว่าไงนะ
เห็นแววตาเห็นสีหน้าของแบบชัดเจนมากขึ้น
จินตนาการตามถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้เราถ่ายกว้างๆนะครับเราก็จะเห็นตัวแบบเป็นไง อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะแบบอีกแสงอีกแบบหนึ่งอย่างนี้กว้างๆใช่ไหมครับพอเราถ่ายใกล้ๆมากขึ้นปุ๊บ เห็นสีหน้าอารมณ์ตัวแบบมากขึ้น Impact เขาเรียกเป็น emotional impact คือมันทำให้เราเห็นอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น detail เป็นชุดอะไรเครื่องแต่งกายที่เขาเตรียมมามันจะเห็น detail ได้ชัดมากขึ้น รูปนี้
อย่างรูปนี้ดาบมันดูใกล้ดูใหญ่มากเลยพี่ไปใช้เทคนิคอะไรครับ
จริงๆรูปนี้มันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นเทคนิคอะไร advance มากขนาดนั้นละกัน นะครับเพราะว่ารูปนี้เดี๋ยวจะให้ป๊อปลอง test ให้ดูดีกว่าคือรูปนี้ถ้าถามว่าเราใช้กล้องมือถือทั่วไปถ่ายได้ไหม ก็อาจจะยากเพราะว่ามันอยู่ที่โฟกัสเพราะว่าเวลาเราให้ layer เขาถืออาวุธถืออะไรที่มันใหญ่ๆเขาจะถือลำบากเพราะมันหนัก
มันดูค่อนข้างหนักมากเลย
ใช่ผมเคยไปให้เขาถือปุ๊บมือสั่นเลยถือนานๆกลายเป็นว่าพอมือสั่นปุ๊บไม่ไหวปุ๊บสีหน้าออกไปอีกใช่ไหมครับอย่างจังหวะนี้ผมให้เขาลองฟันดูจริงๆให้ลองเขาลองเหวี่ยงดูจริงๆนะครับแล้วถึงจังหวะนั้นเราค่อยจับจังหวะเดี๋ยวลองให้ดูดีกว่าว่ากล้องมันทำยังไงได้บ้างคือข้อดีของการใช้กล้องเดี๋ยวลองให้ป๊อปลองโฟกัสดูดีกว่าเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวลองดูเปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเลยก็ได้ เดี๋ยวลองน้อง layer ขึ้นมา2คนเลยครับ น้องเต็นใช่ไหมน้องเต็นกับน้องแจนนะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมกำลังจะสวิตช์จอให้มันเป็นหลังกล้องเพื่อให้พวกเราได้เห็นว่าหลังกล้องอ่ะเวลาเราถ่ายรูปจริงๆอ่ะมันทำงานยังไงแล้วก็จังหวะที่มันโฟกัสเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะให้น้องเขาลองยืน pose ลองขยับท่าลองยื่นมือเข้ามาในกล้องลองเดิน ขยับถอยหลังก้าวมาข้างหน้าดูว่า โชว์เทคโนโลยีว่ากล้องเดี๋ยวนี้มันทำงานได้ง่ายมาก มันทำให้เราทำงานได้สนุกได้มาก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราขยับมาสักประมาณตรงนี้ก็ได้ตรงที่เป็นตรงนี้โอเค เดี๋ยวตอนนี้ป๊อปติดเลนส์ 24-70 อยู่นะครับใช้กับ Nikon Z8 นะครับเดี๋ยวมาลอง test ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวผมไปอยู่อีกฝั่ง อ่ะเดี๋ยวอันดับแรกก่อนเมื่อกี้เราที่คุยกันไว้ก็คือว่าเราจะล็อกโฟกัสที่ตาของตัวแบบก่อนถูกไหมครับอย่างปุ่มนี้ป๊อปใช้ปุ่ม AFC ใช่ไหมปุ่ม AF on อยู่นะครับแล้วก็ใช้เป็น AFC แบบ 3D tracking เนาะอ่ะ เดี๋ยวลองโฟกัสที่ดวงตาเขาอ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ลองให้น้องๆ layer ลองขยับลองเดินเข้าหา ป๊อปดูนะครับลองดูเดินเดินเร็วเดินปกติได้เลยครับเดินหมุนตัวไปมา สังเกตไหมครับว่าโฟกัสจิกเขียวๆเป็นไงก็ยังจิกตามอยู่ คราวนี้ลองเดินเดินถอยหลังเลยครับหมุนตัวปิดตัวไปเลยนะครับปุ๊บยังจับอยู่ตรงคอกลับมาด้านหน้าอีก อย่างลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลอง เดี๋ยวคราวนี้ป๊อปลองเข้าไปใกล้ๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวลองให้น้องลอง เดี๋ยวนะครับจอดับไปแล้ว <laughs> เอามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวลองใช้เป็นเลนส์วายก็ได้ครับลองถ่ายกว้างๆดูแล้วลองให้น้องก็ยื่น เมื่อกี้เราพูดถึงช่วงวายเนอะทำยังไงดีอย่างนี้ก็ได้โอเค อย่างเงี้ยบางคนอาจจะมองว่าเลนส์วายอาจจะใช้ถ่ายยังไง พอไม่ต้องกดก็ได้ใช่โอเคอย่างนี้นะครับโอเค ลองเป็นเต็มตัวสิลองเต็มตัว เต็มตัวเห็นขาด้วยเห็นขาด้วยแต่ตั้งก็ได้โอเคตั้งก็ได้โอเค แต่ในจออาจจะพลิกตะแคงหัวตานิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาใครที่ อยากถ่ายรูปแล้วดูตัวสูงมากขึ้นเนี่ยให้ใช้ประมาณช่วงสักประมาณ24 ถึง 35ก็ได้เนี่ยเราให้เขาให้น้องเขายืดขามาข้างหน้านิดนึงแล้วแจนยืดขามาข้างหน้านิดนึง ขอได้ขอนิดนึงขออีกนิดนึงโอเคเป็นไงครับขาดูยาวขึ้น เทคนิคนี้ใช้ได้ครับไม่ยากเลย โอเค เดี๋ยวขอลองเดินสักคนหนึ่งก็ได้ลองเดินทีละคนเดี๋ยวลองเช็คโฟกัสอีกรอบหนึ่ง เริ่มจากน้องแจนก่อนก็ได้ลองเดินคนเดียวดูเดินมาข้างหน้าแล้วหมุนตัวแล้วโฟกัสไปเรื่อยๆโอเคครับ เดินถอยหลังกลับไป สลับมาเป็น น้องเตนอีกคนหนึ่งปุ๊บ โฟกัสก็ยังตามอยู่นะปุ๊บ เนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บคือมันง่ายมากคือกลายเป็นว่าเราแค่กดปุ่มโฟกัสค้างไว้อย่างเดียวเวลาเขาจะเปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายละ โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวกลับไปที่สไลด์ต่อขอบคุณนะครับ เห็นภาพไหมครับเมื่อกี้มันใช้งานได้ง่ายคือถามว่า คือมันจะมีคำถามหนึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้กล้องมือถือมันคุณภาพมันดีละ มันต้องยอมรับว่ามันโอเคขึ้นแต่ถามว่าถ้าเป็นส่วนตัวนะผมกับบ๊อบเนี่ยอย่างทีมงานเนี่ยเราจะรู้ว่ามือถือเราจะแยกกันมือถือก็มือถือกล้องก็กล้องเวลาเราเป็นซีเรียส hobby หรือเราทำงานอะไรที่มันจริงจังมากขึ้นเนี่ยกล้องจะตอบโจทย์มากกว่า เดี๋ยวผมเอาภาพอีกเซตหนึ่งให้ดูก่อนที่จะ โอเคตรงนี้ รูปนี้มาดูรูปนี้ อันนี้จะเป็นซีนกลางคืนละ ซีนกลางคืนละ นะครับเดี๋ยว ถ้าใครเคยรู้จักเกมนี้แล้วเคยเล่นนะ scene นี้มันจะเป็น scene เหมือนอยู่ในเมืองเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณเราจินตนาการให้มันอยู่เหมือนประมาณเมืองมิกาเนาะเมืองมันจะเขียวๆหน่อยมีเตาปฏิกรณ์เขียวๆหน่อยแต่ด้วยความที่ว่า location บ้านเรามันเป็นไงไฟเขียวๆอย่างนั้นมันไม่ได้มี <laughs> ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรูปหนึ่งรูปที่ถ่ายมาจริงๆคือประมาณนี้ อ่ะ เห็นไหมว่าสีมัน มีอะไรเปลี่ยนไหมรูปเมื่อกี้ ฉากหลัง
สีใช่ฉากหลัง
สีฉากหลังใช่ไหมฮะมันจะเปลี่ยนไป
มันดู warm ขึ้น
ใช่เราถ่ายอันนี้คือรูปที่เราถ่ายมาจริงแต่ว่าเราต้องมาปรับโทนให้มันเป็นไงครับให้มันดู แป๊บนึงนะครับทำไมรูปไปนี้ <laughs> โอเค ก็ปรับโทนให้มันเป็นไงครับให้ดูเขียวมากขึ้นให้มันดูใกล้เคียงมากขึ้น อ่ะอย่างรูปเนี้ยอย่างที่ป๊อปใช้เลยเมื่อกี้เทคนิคเมื่อกี้เลยใช้เลนที่มันกว้างมากขึ้นวายมากขึ้นแล้วเอาตัวอะไรครับตัว prop หรือตัววุฒยืดเข้าใกล้ตัว
มาจ่อใกล้กับเลนส์กล้องนะ
ใช่ต้องเลนส์กล้องมากขึ้น อ่ะอันนี้ crop ลงแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยพอ crop ปุ๊บแล้วเห็นเป็นไงครับสีหน้าดูเป็นไง ชัดเจนขึ้นอย่างรูปเนี้ยผมชอบทั้ง acting แล้วก็รูปท่าเขาเลยนะครับ มาดูรูปนี้ดีกว่า
อันนี้พี่ไปมีใช้การ retouch เพิ่มไหม
รูปนี้ที่เราเห็นนี่คือจบจากหลังกล้องเลยนะเราใช้เทคนิคแฝง slow sync เข้าไปนะครับคือทุกอย่างมันต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้กล้องมัน ทำงานใช้งานได้ง่ายมากแล้วตัวเล็กขึ้นเบาขึ้นใช้งานง่ายมากขึ้น คือไอ้รูปภาพพวกนี้ที่เราถ่ายมาเราจบแค่ในกล้องตัวเดียวไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรต่อเลยอาจจะมีการปรับโทนภาพอะไรนิดหน่อย
สัก 80-90% คือมันสามารถจบได้หลังกล้องแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวที่เราดูกันวันนี้เนาะถ้าใครสงสัย เทคนิคคลิปไหนรูปไหนอะไรเงี้ยก็ไปถามกันข้างล่างได้เนาะก็จริงๆวันนี้มี layer มากมายเลยถ้าเกิดใคร เข้ามาแล้วแบบอยากจะขอน้องเขาถ่ายรูปอ่ะก็อาจจะสะกิดน้องหรือเรียกน้องเขานิดนึงขออนุญาตเขาก่อนถ่ายก็ได้ครับน้องคิดว่าหลายๆคนน่าจะยินดีอยากจะให้ถ่ายเนาะเพราะบางครั้งการที่เราไปแอบถ่ายแล้วน้องเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในท่าพร้อมที่แบบ หน้าเขาอาจจะไม่สวยเวลามันจะมี trick นิดนึงเวลาผมถ่ายรูปผมจะถามตัวแบบก่อนเลยว่า
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรด้วย <laughs> ถามด้วยถามชื่อแบบด้วยอาจจะถามนิดนึงอ่ะถามน้องคนนี้ก็ได้น้องครับน้องชอบหน้าตัวเองด้านไหน อ่ะน้องบอกมาแล้วว่าชอบด้านขวาโอเคคือตัวเองอ่ะตัวเขาเองเขาจะรู้ว่าหน้าเขาอ่ะอยู่ด้านไหนเพราะฉะนั้นอ่ะเราเวลาเราถ่ายเนี่ยเราก็จะอ่ะโอเคน้องเอาด้านนี้นะไอ้น้องลองหันซ้ายไปนิดนึงเอ้ยหันซ้ายเอ้ยหันซ้ายก็รอเหมือนกัน อย่างเงี้ยคือบางครั้งอ่ะคือเขาตัวเขาเองเขาชอบอีกด้านหนึ่งแต่เราถ่ายมาเราอาจจะ present อีกด้านหนึ่งเขาสวยได้เหมือนกันซึ่งคิดว่าน้องๆ layer ในงานเนี่ยน่าจะน่ารักแหละเขาอยากให้ถ่ายแล้วก็
ก็เดี๋ยวไงไปเจอกันข้างล่าง
ข้างล่างดีกว่าโอเคก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่นะครับมาให้พวกเราได้แชร์นะครับเพราะว่าข้อมูลอะไรก็ลึกซึ้งวันนี้อะไรที่มันเทคนิค
โอเค
แบบ advance กว่านี้เดี๋ยวเราลงไปคุยข้างล่างก็มีบูธ Nikon อยู่ตรงนี้เนาะถ้าใครเดินผ่านเข้ามาก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างได้นะขอบคุณนะคร
ขอั
บ
ได้คร
บคุณครับ
ับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆจาก Nikon ด้วยนะครับ และเดี๋ยว ต่อเนื่องเลย เดี๋ยวมี Workshop ที่